ออกสื่อเนาะออกสื่อพี่สรยุทธ์เลยนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วเดินมา นางกลัวที่ไหนอะ ขาใหญ่แถวนี้ด้วย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เมื่อกี้โยนข้าวให้กินเขาเดินมาไกลๆมากินข้าวจากมือเรา <laughs> ไก่งงไก่ตกใจไก่ ไก่ที่บ้านตกใจ เอาไงดี นางมาได้ไง ชมกันชัดๆนะครับ นก เผือก ขันล้อเลียนไก่ นางทำเสียงขันล้อเลียนไก่ มหัศจรรย์ไหมแปลกไหม มามา มาลูกมา โยนข้าวให้กินเขาก็เดินมากินข้าวนะจากมือเรา เออเชื่องมาก ไม่เชื่องมากนะน่าจะ เดินอยู่ใกล้ๆนะใกล้ตัว ลูกอย่าเดินเยอะดิ ขี้เกียจหันมุมกล้อง ไปไหนอ่ะอ๋อ มา โอเคไปไกลแล้ว